สวัสดีค่ะ พบกับทีมข่าวประชาสัมพันธ์ที่มาพร้อมกับเรื่องราวดีๆที่นี่กองบัญชาการช่วยรบที่2ค่ะ
ค่ะและในวันนี้เราจะได้นำเรื่องราวที่เป็นแรงบันดาลใจของนักเรียนนายร้อยชั้นปีที่ 5 โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ามาเล่าสู่กันฟังค่ะ
โดยเคยเป็นทหารกองประจำการกองพันสัมภวุธกระสุนที่ 22 กองบัญชาการช่วยรบที่ 2 ปีพุทธศักราช 2553 ผลัดที่ 2 เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น เราไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายร้อยอธิษฐานชาพิกุลครับ ชีวิตในวัยเด็กของผมนะผมเป็นลูกคนเดียวครับปัจจุบันอาศัยอยู่กับแม่2คนครับเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่6จากโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลจังหวัดชัยภูมิครับก่อนที่จะเข้ามาเป็นทหารกองประจำการนะครับผมประกอบอาชีพเป็นช่างปูพื้นปาเก้นะครับการเข้ามาเป็นทหารของผมนะมาจากการจับฉลากได้ใบแดงนะครับทหารบกผลัดที่2ครับที่กองบัญชาการช่วยรบที่2ครับ ความรู้สึกในตอนแรกที่รู้สึกว่าตัวเองจับได้ใบแดงนะครับผมก็ บอกตรงผมก็ไม่อยากเป็นทหารนะครับแต่ว่า ช่วงแรกที่เข้ามาฝึกนะครับผมก็รู้สึกกลัวครับ พอมีครูฝึกครับมาคอยดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีครับแล้วก็ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเล่ามาทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดีเขาฝึกให้ทั้งร่างกายทั้งจิตใจทั้งอาชีพครับทุกอย่างครับ หลายๆสิ่งครับที่สำคัญเลยที่ผมได้จากการเป็นทหารก็คือเพื่อนครับจากหลายอาชีพหลายพื้นที่นะครับหลายคุณวุฒิการศึกษาได้มากินด้วยกันมานอนด้วยกันครูฝึกมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งครับที่ช่วยเปลี่ยนผมจากพลเรือนให้เป็นทหาร กับการเข้าไปเป็นนักเรียนใน10ของผมนะครับส่วนสำคัญเลยมาจาก แม่ผมครับแม่ผมท่านต้องการให้ผมไปสอบเป็นนักเรียนใน10ครับผมก็เลยทำตามที่ท่านบอกครับ ศึกษาที่โรงเรียนนายสิบทหารบกนะครับผมเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกรุ่นที่15ผลัดที่2ปีพุทธศักราช 2554 นะครับในการศึกษาก็จะศึกษารวมการทั้งรุ่นนะครับที่ศูนย์การทหารราบครับเป็นระยะเวลา6เดือนแล้วก็จะแยกเหล่าสายวิทยาการอีก6เดือนครับจากนั้นก็จะติดยศเป็น10ตรีครับ เหตุผลที่ผมได้ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้านะครับก็เนื่องมาจากกองทัพบกนะครับได้ให้โอกาสผู้ที่มีผลการเรียนที่ดีนะครับอันดับ1ถึง8ของรุ่นนะครับจาก926คนนะครับในรุ่นผมได้โควต้าเข้าไปศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารนะครับการศึกษาต่อที่โรงเรียนเตรียมทหารใช้ระยะเวลาทั้งสิ้น3ปีนะครับจากนั้นก็จะได้ขึ้นไปศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าต่อไปครับ
และในช่วงสุดท้ายเราจะไปฟังข้อคิดที่เขาได้ฝากเอาไว้ให้กับหลายๆคนที่มีความฝันค่ะ
สิ่งที่อยากฝากถึงน้องๆพลทหารครับกองทัพบกนะครับได้ให้โอกาสเราในหลายๆอย่างนะครับการศึกษาต่อเมื่อเราจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 สามารถนำไปต่อยอดเข้าไปสอบแข่งขันเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกและถ้าสามารถสอบได้ลำดับคะแนนที่ดีนะครับสามารถได้โควต้าไปศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าอย่างผมครับโดยเฉพาะในปัจจุบันนะครับนโยบายของผู้บัญชาการทหารบกครับท่านได้ให้โอกาสแก่พลทหารกองประจำการนะครับได้เข้าไปทดสอบแข่งขันเข้าหลักสูตรส่งทางอากาศนะครับซึ่งเมื่อได้จบหลักสูตรส่งทางอากาศแล้วครับสามารถเข้าไปเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกได้เลยครับก็ขอขอบคุณกองทัพบกครับที่ได้ให้โอกาสพลทหารกองประจำการครับได้มีโอกาสไปสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก
ขอขอบคุณนักเรียนนายร้อยอธิษฐานชาพิกุลอีกครั้งกับเรื่องราวดีๆที่มาสร้างแรงบันดาลใจและกำลังใจให้กับหลายๆคนที่มีความใฝ่ฝันและอยากจะทำตามความฝันของตนให้สำเร็จค่ะ
กองบัญชาการช่วยรบที่2เป็นหน่วยส่งกำลังบำรุงชั้นนำของกองทัพบกและเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเรื่องราวดีๆที่นี่กองบัญชาการช่วยรบที่2สวัสดีค่ะ